วันนี้นะครับจะมาสอน Scale Up Ad Facebook นะครับให้ทำงานอัตโนมัติด้วยระบบ เอ ไอ ของทาง Facebook นะครับ อ่าเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับทั้งคนที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดแล้วก็รับชม อี พี นี้ย้อนหลังด้วยนะครับนะอ่ะนะครับก่อนอื่นก็ ขอเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเนาะเมนูตัวจัดการโฆษณาเนี่ยนะครับ อ่าก็จะอยู่ทั้งอ่าตรงเมนูตรงนี้แล้วก็ทางแถบด้านซ้ายมือเนาะก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมสะดวกตรงด้านซ้ายมือเนาะ ส่วนเมนูตัวจัดการโฆษณาเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับนะแต่นะครับเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับนะจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับนะมาที่แคมเปญนะครับแล้วก็มากดคำว่าสร้างนะครับ นี่นะครับหน้าตาวัตถุประสงค์จะเปลี่ยนไปเนาะ ย่อให้เหลืออยู่แค่หกวัตถุประสงค์นะครับส่วนแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็ไปดูวิดีโอ อี พี เวอร์ชันอัปเดตนะครับผมได้ทำไว้แล้วเนาะว่าแต่ละวัตถุประสงค์มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับนะไอ้วัตถุประสงค์ข้อความไปอยู่ตรงไหนวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมไปอยู่ตรงไหนนะก็ไปรับชมวิดีโอ อี พี นั้นย้อนหลังได้เลยเนาะนะครับนะ อ่ะนะครับ ตอนอ่า ตอนแรกนะครับนะเราก็มาที่ตัวจัดการโฆษณาเนาะผมอธิบายวัตถุประสงค์ไปแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ใช้ตัวจัดการโฆษณานะครับเพราะว่าเราจะสอนใช้กฎเนาะเออเราก็มาที่ เมนูด้านซ้ายมือนะครับนะตรงนี้ซ้ายมือบนตรงนี้นะครับคำว่าเครื่องมือทั้งหมดเนาะตรงสามขีดนะครับ แล้วเรานะครับ มากดคำว่ากฎแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถเลื่อนลงมา ตรงนี้ได้เนาะกฎแบบอัตโนมัตินะครับจะมีสองหน้าสองสองหน้าต่างนะครับ อ่ะนะครับผมเอาตรงนี้แล้วกันผมสะดวกตรงนี้นะครับ อ่านะครับกฎแบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับนะของทาง Facebook เนี่ยก็มีให้เราเนาะเออเราบางทีเนี่ยแบบว่า เราเขาเรียกว่าอะไรขี้เกียจมานั่งเปิดปิดแอดเองนะครับนะเราก็สามารถมาใช้กฎที่ทาง Facebook มีให้ก็ได้เนาะ อ่ามากดสร้างกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็เอากฎเกณฑ์ที่กำหนดเองนะครับกดถัดไปได้เลยเนาะมันจะมีที่กำหนดเองนะครับแล้วก็ลดราคาประมูลทับซ้อนอ่ะอันนี้เดี๋ยวสอนนะครับแล้วก็ลดการกระจายกลุ่มเป้าหมายอันนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะส่วนมากเราก็มากำหนดเองนะครับกดถัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับนะทำไมเราต้องใช้กฎ เอ ไอ ในการควบคุมเนาะเออในคลิปวิดีโอ อี พี นี้เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจมานั่งเปิดปิดแอดนะครับนะมานั่งเพิ่มงบลบงดแอดลบแคมเปญนะครับเพิ่มงดไอเพิ่มแคมเพิ่มงบในแคมเปญลดงบในแคมเปญแล้วก็นั่งโคลนชุดโฆษณาใหม่นั่งเปิดปิดแอดใหม่นะครับนะเออบางทีแบบว่าเราก็ไปเที่ยว กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะ ไม่อยากมานั่งอย่างแบบเนี้ยเออมันน่าเบื่อนะครับนะเราก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยในการตั้งกฎได้เลยเนาะนะครับ อ่านะครับนะก่อนที่นะครับนะเราจะมาใช้ เอ ไอ ตั้งกฎเนี่ยนะครับ อ่ะมันก็สามารถอ่านำไปใช้กับนะครับ แคมเปญที่มีอยู่ทั้งหมดได้เนาะเออในส่วนของแคมเปญเนี่ยนะครับ อ่ามีไว้เปลี่ยนพวกวัตถุประสงค์แล้วก็เพิ่มลดงบเนาะ เออแล้วก็สามารถนำไปใช้กับชุดโฆษณาได้ชุดโฆษณาเนี่ยเอาไว้อ่าเปลี่ยนพวกความสนใจอายุเพศจังหวัดเนาะเออแล้วก็ตำแหน่งการจัดวางอุปกรณ์มือถืออะไรบางอย่างนั่นเองนะครับส่วนโฆษณาเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับอ่าเอาไว้ test โฆษณาเนาะเอาไว้เปลี่ยนคอนเทนต์นะครับหรือนะครับเอาไว้เช็คว่าผลลัพธ์อ่า ad โฆษณานั้นอ่ะดีหรือไม่ดีนะครับนะ ว่าต้นทุนต่อผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับอ่าต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยแต่ละวัตถุประสงค์จะได้ค่าไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นถ้าวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าการมีส่วนร่วมเนี่ยเดี๋ยวผม เอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมเนี่ยผมแนะนำนะนะครับ ไม่ควรเกินห้าสิบสตางค์นะครับนะเดี๋ยวเอาการมีส่วนร่วมให้ดูเนาะ อ่าเอางี้กันแล้วก็มาที่โฆษณาเนาะวิธีการดู อ่ะตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนเป็นมากที่สุดเนาะบางทีมันแอดมันจะเรียนรู้ใหม่ทุกๆวันนะครับมันจะเอาเป็นค่าของวันนี้นะครับ นี่นะครับนะต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับนะตรงเนี้ยนะครับไม่ควรเกินห้าสิบสตางค์ถ้าถ้าเกินเนี่ยผมมองว่าแพงแล้วนะนะครับนะก็ไม่ควรเนาะเราก็สามารถที่จะตั้งกฎได้ส่วนกฎเนี่ยนะครับ อ่ามันจะใช้กับชุดโฆษณาแล้วก็โฆษณาเท่านั้นนะครับนะแต่ว่าแคมเปญเนี่ยเขาเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะอ่ะนะครับนะ สมมุติเออถ้าเรา อ่ามี ad เนาะอ่านะครับนะ แต่นะครับก่อนที่เราจะไปยิง ad เนี่ยนะครับผมต้องถามก่อนนะครับว่าสินค้าเราเนี่ย กำไรเท่าไหร่หักลบต้นทุนแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับนะเช่นนะครับเราใส่ขายเสื้อผ้าเนี่ยเออเช่นเสื้อยืดแขนสั้นเนาะ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับเรารับมาต้นทุนห้าสิบบาท แต่ค่า ad ต้นทุนต่อผลลัพธ์อ่าเอาเป็นวัตถุประสงค์ข้อความเนาะห้าสิบบาทเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่าขาดทุนแน่ๆอยู่ไม่ได้แน่ๆนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับ อ่าขายสินค้าเนี่ยนะครับกำไรก็นิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดนค่า ad ไปค่อนข้างเยอะสุดท้ายก็เจ๊งถูกไหมทีเนี้ยนะครับเราควรหาสินค้านะครับที่มันมีกำไรหักลบแล้วเออหักลบค่า ad แล้วเออมันยังพออยู่ได้นะครับนะอันนี้ก็เก็บฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะครับนะว่าสินค้าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหักลบค่า ad แล้วเหลือกำไรหรือเปล่าเออนะครับถ้าไม่เหลือกำไรเลยผมมองว่ามันก็เจ๊งนะครับ ทีนี้นะครับนะ เราก็สามารถใช้กฎอ่าตั้งได้เนาะเออว่า เราอยากจะให้ต้นทุนเนี่ยมันไม่ดีดไปถึงเท่าไหร่หรือว่าน้อยกว่าเท่าไหร่เนาะ ทีนี้นะครับอ่าชื่อกฎเนี่ย เราเราก็จะไม่ต้องตั้งก่อนนะครับ ทีเนี้ยนะครับ ผมเอานำไปใช้กับโฆษณาที่อยู่ทั้งหมดเนาะ เออ ผมเอาเป็นอ่าปิดโฆษณาแล้วกันนะครับ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับ มากกว่าอ่าอย่างเช่น ถ้าเป็นวัตถุประสงค์ข้อความเนาะ ถ้ามากกว่าประมาณ ห้าสิบ บาทแล้วกันนะครับ ผมจะให้นะครับ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์อ่ามากกว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันไปปิดโฆษณาทั้งหมดนะครับนะ เออ การดำเนินการก็เป็นแบบปิดโฆษณาเนาะนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถตั้งกฎซ้อนได้อ่ะมากดบวกตรงนี้เนาะ อ่า อ่า ต้องใช้จ่ายไปแล้วเนาะ สมมติ เออ เราตั้งกฎซ้อนเนาะ บางทีเนี่ย ad ของเราวิ่งวิ่งไปเนี่ย เออ ยังไม่ได้ inbox เลย เออ อาจจะกินเงินไปแค่ไม่กี่บาทเองนะครับนะ เราทีเนี้ยเราก็สามารถ scope ได้เนาะ เป็นใช้จ่ายแล้วนะครับ เราเอาใช้จ่ายแล้วเท่าไหร่ดี อย่างเช่นเรายิงวันละสามร้อยอ่ะ เอาใช้จ่ายแล้วหนึ่งร้อยนะ เออ ถ้าใช้จ่ายไปแล้วหนึ่งร้อยนะครับ และต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยนะครับ มากกว่า ห้าสิบ บาท เราจะให้ อ่า เอ ไอ เนี่ยไปปิด ad ของเรานะครับนะ เออ ทีนี้นะครับ ช่วงเวลาเนี่ยก็เอาเป็นสูงสุดเนาะนะครับ อ่า การกำหนดเวลาเป็นต่อนงต่อเนื่องนะครับ การแจ้งเตือนก็ถ้าใครมีอีเมลก็ติ๊กไปนะครับ เออ ใครไม่มีอะไรก็ว่านไปเนาะ ทีนี้ก็อย่าลืมใส่ชื่อกฎ อ่า ชื่อกฎอย่างเช่น อ่า อ่า ปิด ad อัตโนมัติอะไรก็ได้ ปิด ad ที่ต้นทุนข้อความนะ เออ มากกว่า ห้าสิบ บาท อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ เออ อันนี้เพื่อนๆก็กดสร้างก่อนเนาะ เป็นกฎกฎหนึ่งนะครับ อ่า สมมติเพื่อนๆสร้างแล้ว เออ นะครับ อ่า กดปิดไปนี่ แล้วก็อย่าลืมเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้เนาะ ต่อมานะครับนะ เรานะครับนะ จะทำการเปิด ad เนาะ เออ อ่ะ ทีนี้ปิด ad ไปแล้วเนาะ ต่อมาสร้างบวกใหม่กำหนดเองนะครับ เราก็ใช้ อ่า นำไปใช้กับโฆษณาที่มีอยู่ทั้งหมดต่อเนาะ ทีนี้นะครับ การดำเนินการเนี่ยนะครับ ผมเอาเป็นแบบเปิดชุดโฆษณาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้มันแบบละเอียดเลยเนาะ เออ นะครับ ในคลิปวิดีโอ อี พี นี้ เออ ผมยอมเสียเวลานะ ทีนี้นะครับนะ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยนะครับ อ่า อย่างเช่นน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า ห้าสิบ บาทเนาะ เออ เราจะให้ ad ของเราเนี่ยไปเปิดเนาะ ไปเปิดโฆษณานะครับ ทั้งหมดนำไปใช้กับ นี่นะครับนะ ถ้า ad ของเราต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ย อ่า น้อยกว่า ห้าสิบ บาทเนี่ย เราจะให้ ad ของเราเนี่ยไปเปิดเนาะ เออ โฆษณาของเราไปเปิดนะครับ ทีนี้นะครับ อ่า ใช้จ่ายเนาะ ก็เอาเป็น อ่า ใช้จ่ายไปแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแล้วกัน เหมือนเดิมนะครับนะ เออ พูดง่ายๆนะครับ ในกฎของตรงเนี้ย อ่ะ ผมตั้งชื่อกฎก่อน เปิด แอด ข้อความ ต้นทุน สิบ บาท ถ้าต้นทุนน้อยกว่า ห้าสิบ บาทเนี่ย จะให้ เอ ไอ เนี่ยไปเปิด ad นะครับนะ แล้วอ่า ad นั้นนะต้องใช้จ่ายไปแล้วอ่าพูดง่ายๆก็คือวิ่งไปสักพักแล้วนะครับ อย่างเช่นเรายิงไป สามร้อย เนี่ย เออมันกินเงินไปแล้วหนึ่งร้อยเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะรู้ผลแล้วนะครับ หรือถ้าเรายิง สามร้อย เออเราอยากจะ ให้มันกินเงินไป สามร้อย เลยเออทีนี้รู้ผลเลยว่ากินเงินไปเต็มจำนวนแล้วอ่ะเออยังไม่ดีกะเออก็ได้เนาะเออยัง ก็แล้วแต่เราเนาะทีนี้การแจ้งเตือนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ อ่ะกดสร้างต่อได้เนาะ คือทำกฎซ้อนกฎเลยนะครับนะ อ่าต่อมานะครับ พอเรารู้เรียนรู้จักกฎอ่าเพิ่ม อ่าเปิดปิด ad ไปแล้วเนาะทีนี้นะครับ เราก็มาเรียนรู้การเพิ่มและลดงบประมาณได้เลยเนาะนะครับอ่ามากดคำว่าสร้างกฎเกณฑ์อ่ะกำหนดเองก็กดถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเรียนรู้วิธีการเพิ่มลดงบประมาณบ้างเนาะ อ่าแต่ว่าเราจะใช้ อ่านำไปใช้กับชุดโฆษณาที่มีอยู่ทั้งหมดเนาะนะครับ ส่วนการดำเนินการเนี่ยนะครับนะก็ อ่า นี่นะครับนะ มันจะมีคำว่า เพิ่มงบประมาณต่อวันนะครับ แล้วก็ลดงบประมาณต่อวันเนาะนะครับ ทีนี้นะครับเอาตัวอย่างเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเพิ่มลด เพิ่มงบประมาณนะครับ การดำเนินการนะครับนะอ่าอย่างเช่นถ้าเราเพิ่มเนาะนะครับ การดำเนินการก็ เป็นต่อวันนะครับ สมมุตินะครับถ้า ad ของเราเนี่ยนะครับ วิ่งดีนะครับ เราจะให้ มันไปเพิ่มงบเนาะอย่างเช่นเราอาจจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นบาทก็ได้นะครับ สมมุติถ้าเรายิงอยู่วันละ วันละสามร้อยแล้วกัน นะครับ ถ้ามันวิ่งดีเนี่ยเราจะให้มันไปเพิ่มประมาณ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ความถี่เนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่เราเนาะหนึ่งครั้งทุกสิบสองชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือนะครับหนึ่งครั้งต่อวันนะครับแต่ผมจะเอาเป็นหนึ่งครั้งต่อวันนะเออเพื่อไม่ให้ ad มันเพี้ยนนะครับนะ ทีนี้นะครับเราก็ scope ได้เนาะถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับ เอาเป็นน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าประมาณกี่บาทดีห้าสิบบาทนะครับ อุ้ยห้าร้อยยี่สิบ <laughs> ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์ น้อยกว่าห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ ผมจะให้ ad เนี้ยนะครับ ไปเพิ่มงบประมาณเนาะอย่างเช่นเรายิงวันละสามร้อยเออเพิ่มไปเลยหนึ่งร้อยนะครับนะเออนะครับ ทีนี้ก็กดบวกเนาะเราอาจจะ ต้องใช้จ่ายไปแล้วเนาะอ่ะ อันนี้มันก็จะซับซ้อนนิดๆ ค่าเริ่มต้นช่วงช่วงเวลา อันนี้ก็ไม่ต้องไปใส่แล้วเนาะ เออ ก็ ส่วนการกำหนดเวลาเนี่ยเอาเป็นถ้าเป็นผมนะนะครับ อืม เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะตั้งเป็น อ่า เขาเรียกอะไร ทุกวันนะครับ ก็คือหนึ่งครั้งต่อวันนะครับนะ อีเมลก็ไม่ต้องต้องแจ้งเตือนเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาใส่ชื่อกฎกันนะครับ ชื่อกฎก็ อ่า ถ้า ad ดี ถ้า ad ต้นทุน น้อย กว่า ห้าสิบ บาท อ่า ถ้า ad ต้นทุนน้อยกว่า ห้าสิบ บาท ให้ ไปเพิ่ม เงิน หนึ่งร้อย เออ นะครับ ถ้าใครตั้งกฎเก่งๆเนี่ยนะครับ ผมมองว่า โอ้ อยู่สบายเลย อ่ะ กดสร้างเนาะ อ่ะ เมื่อกี้เรา เราเพิ่ม เพิ่มเงินไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เราลองมาลดเงินบ้างนะครับ เออ ถ้าแอดตัวไม่ดีก็จับตีนะครับ ลูก อ่า นะครับ ลูกไม่ดีก็ต้องไล่ออกจากบ้านนะครับนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ นำไปใช้กับชุดโฆษณาที่มีอยู่ทั้งหมด หรือโฆษณาก็ได้เนาะ แล้วแต่เรานะครับนะ แต่ผมเอาชุดโฆษณาแล้วกัน เพราะว่าผมอธิบายโฆษณาไปแล้วเนาะนะครับ บางทีเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใส่ความสนใจ เออ อาจจะใส่เงินไปที่ความสนใจเนาะ ส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้นะครับ การดำเนินการเนี่ยก็นะครับ อ่า เมื่อกี้นี้นะครับ ให้ไป ให้ไปอะไรวะ จำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน จำไม่ได้ละ เมื่อกี้นี้ให้ไป เพิ่มเนาะ เออ อ่ะ อันนี้ก็ให้ไปลดเนาะ ขอ ขออภัยในความจำนะครับ ทีนี้นะครับนะ ก็ให้ไปลดงบประมาณนะครับ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยนะครับ มากกว่า อ่ะ แอดข้อความเนาะ ถ้ามากกว่า ห้าสิบ บาท ผมก็มองว่าแพงแล้วนะครับ อย่างเช่นเรายิงขั้นต่ำเนาะ เออ วันละ สามร้อย ห้าร้อย อ่ะ เราจะให้ลดงบประมาณ อ่า ไป หนึ่งร้อย เนาะ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยก็ได้นะ ทีนี้อย่าลืมใส่หน่วยเป็นบาทเนาะ ความถี่ในการดำเนินการก็เอาเป็นหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ วิ่งทุกๆ อ่า หลังเที่ยงคืนเนาะนะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องไปสโคปอะไรมันมาก แล้วเราก็มาตั้งชื่อกฎกันนะครับนะ อ่า ชื่อกฎผมจะตั้งชื่อว่านะครับ อ่า แอดไม่ดี แอด ต้นทุน มากกว่า ห้าสิบ บาท ก็คือแอดไม่ดีและแอดแพงแหละนะครับ ให้ไป ลดงบลงหนึ่งร้อยบาท อ่านะครับ คลิปวิดีโอ อี พี นี้ผมมองว่าละเอียดมากนะอ่ะกดสร้างเลยนะครับ ผมยอมเสียเวลาให้เพื่อนๆได้นะครับ เพราะว่าเวลาผมก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับนะ พอเราเรียนรู้เรื่องการเพิ่มและลดงบประมาณไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลองมาเพิ่มราคาประมูลกันอ่านะครับสำหรับใครที่แอดเงียบๆเออวันหวยออกอะไรอย่างเงี้ยเออเราอยากจะให้มันบิดสู้เขาได้หน่อยนะครับ แล้วก็มาสร้างกฎนะครับ อ่ะกฎที่กำหนดเองเนาะนะครับ ทีนี้นะครับนำไปใช้กับ อ่า แคมเปญทั้งหมดก็ได้เนาะเออวิธีการ บางทีแบบว่าเรา ผู้แวร์อยากจะเพิ่มลดงบเออ อันเนี้ยนะครับแคมเปญน่าจะเหมาะนะครับ ทีนี้การดำเนินการนะครับนะก็อ่าเป็น เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเลื่อนเลื่อนไม่ได้ โฆษณาทั้งหมดชุดโฆษณาทั้งหมดอ้าวว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว มาอีกแล้วนะครับ ว่าแล้วทำไมผมกดไม่ค่อยไปนะมันค้างนี่เองนะครับ อ่ะนะครับมาแล้วนะครับ เออกว่าจะเห็นคำว่าราคาประมูลนะครับ นี่อยู่นี่นี่เองทีนี้นะครับนำไปใช้กับอ่า แล้วแต่เราเนาะนำไปใช้กับแคมเปญนะครับ อ่าเลื่อนลงมาหน่อย อ๋อแคมเปญไม่ได้เอาชุดโฆษณาแล้วกัน ชุดโฆษณาเนี่ยเอาเป็นเพิ่มราคาประมูลเนาะนะครับถ้าแอดวิ่งไม่ดีเนาะ เออเป็นเพิ่มราคาประมูลนะครับ ใส่อ่าอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับในส่วนตรงนี้อ่ะผม ถ้าเป็นผมนะผมจะบอกอ่าทุกๆไลฟ์เนาะทุกๆคลิปเนาะเวลาผม เร่งความเร็วราคาเพดานราคาประมูลเนี่ยผมจะเอาเป็นหนึ่งส่วนสาม ของราคาประมูลอย่างเช่นแบบว่าถ้าผมยิงไปวันละสามร้อยเนี่ย ผมจะเอาเพดานราคาประมูลเป็นหนึ่งร้อยนะครับก็คือหนึ่งส่วนสามของ นั่นเองนะครับนะสมมติอ่าเรายิง เรายิงวันละสามร้อยนะครับ อยากจะให้แอดของเราไปเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือหนึ่งส่วนสามของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตีไปว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ อ่ะความถี่นะครับก็เป็น หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ อันนี้นะครับจะเหมาะอ่ากดหยุดยาวเนาะอย่างเช่นวันหวยออกนะครับแอดที่ไม่ดีนะครับแอดที่ไม่วิ่งเลยนะครับเราจะไปเพิ่มเงินให้กับมันนะครับพูดง่ายๆนะครับถ้าลูกแบบว่า อ่า ถ้าลูกอยากได้ของเล่นนะครับนะเราก็ต้องเอาใจลูกหน่อยเนาะเออนะครับนะ ทีนี้ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยเออมากกว่า เอาเป็นห้าสิบบาทแล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์มากกว่าห้าสิบบาทเนี่ยเออ ad มันค่อนข้างแพงแล้วนะครับ ประมาณว่าเราสู้การประมูลในการอ่าใน ad Facebook ไม่ได้เนาะเราก็ไปเพิ่มราคาประมูล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับนะเออ ก็ว่านไปเนาะนะครับ ทีนี้นะฮะกำหนดเวลาแบบทุกวันนะครับอีเมลก็ไม่ต้องเอาเนาะ ส่วนชื่อกฎเนี่ยนะครับผมจะเอาเป็นอ่า ต้นทุนต่อผลลัพธ์มากกว่าห้าสิบ มากกว่า ห้าสิบบาทคลิปวิดีโอ อี พี นี้อาจจะละเอียดหน่อยเนาะ เราเรายิงวันละสามร้อยนะครับ ad ไม่วิ่งเออตั้งชื่อไป ad ไม่วิ่งให้ เพิ่ม ราคาประมูล สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเซนเขียนอย่างนี้หรือเปล่าเออผมก็ไม่มีความรู้เนาะทีนี้ก็กดสร้างไปนะครับนะ ตกภาษาไทยและ พูดเป็นแต่คำว่าฉันรักเธอแฮนะครับ <laughs> อ่ะกดกดกำหนดเองนะครับต่อมานะครับพอเรา อ่าเพิ่มเงินไปแล้วเนาะทีนี้เราก็จะลดเงินนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็กดถัดไปเนาะ อ่ะนำใช้ชุดโฆษณาทั้งหมดเนาะก็ อ่ะ ทีนี้นะครับการดำเนินการก็เอาเป็นลด ราคาประมูลลงนะครับ โหยมันเลื่อนสักล่างสุดเลยก็เปอร์เซ็นต์ก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนาะ อ่าก็วันละสามร้อยนะครับความถี่ก็ หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เออน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าห้าสิบบาทเนี่ยเออเราก็จะไปลดงบประมาณอ่าลดราคาประมูลลงนะครับพูดง่ายๆว่า ad รีแล้วนะครับนะเราไม่ต้องไปแข่ง โดยอัด ให้มันบิดแข่งกันแล้วนะครับนะถ้าดีแล้วก็ดีอยู่แล้วครับเออไม่ต้องไปไอ้นี่มันเนาะแต่ถ้า ad ไม่ดีก็ไปเพิ่มราคาประมูลเอาราคาประมูลเนี่ยเอาให้ง่ายนะครับก็คือ เหมือนเร่งนะครับให้ลูกของเราเนี่ย อ่ากินข้าวนะครับถ้ากินข้าวไม่ได้เนี่ยก็ตีมันเลยนะครับนะ <laughs> หยอกหยอกนะครับทีนี้นะครับก็ช่วงเวลาก็เป็นสูงสุดเนาะ อ่ะทุกวันก็อีเมลก็ไม่ต้องใส่เนาะส่วนชื่อกฎเนี่ยนะครับนะ เออ ถ้าต้นทุน น้อย กว่า ห้าสิบ บาท ให้ลด ราคา ประมูล ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ ก็กดสร้างไปเนาะเออ สำหรับใครที่เออแบบว่า ad แบบอยากจะเปิดจะปิดเนี่ยก็มาเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับนะ ก็ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ เออนะครับ กดซ้อนเนี่ยนะครับนะ การทำกดซ้อนเนี่ยผมมองว่าถ้าใครทำเก่งๆเนี่ย ถ้าใครทำเซียนๆเนี่ยคุณไม่ต้องไป อ่าใช้พูดว่าอะไรไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ คุณเหมือนเป็นเสือนอนกินนะนะครับ เหมือนเป็น autopilot อะนะครับ พูดง่ายๆก็คือเวลาเราขับรถเนาะมีคนขับรถให้นะครับ อ่าถ้าเป็นรถสมัยนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าเนาะรถเทสลานะครับ คุณนอนสบายๆเออ มีคนทำงานให้ มีคนนั่งเปิดปิด ad ให้นะครับ เออ อันนี้ก็สำหรับคนเก่งเนาะ เออ นะครับ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะจะ scale ad นะครับ อยากจะให้ เอ ไอ เปิดปิด ad ลดงบประมาณลงบ้างนะครับ หรือนะครับเพิ่มราคาประมูลลดราคาประมูลเองนะครับ เออ บางทีแบบว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะนะครับนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากจะ payment ผมก็จะขึ้นช่องทางการ payment ใต้ description ช่องทาง YouTube ให้นะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตาม YouTube ด้วยเนาะอ่ะก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะกับผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เปเมนต์เข้ามานะครับ สวัสดีครับ